ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะก็ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรเด่นล่างตัวเดียว ชุดที่สองนะฮะ นะเป็นชุดที่สอง ถ้าสมาชิกติดตามช่องของผมนะฮะสมาชิกก็จะเห็นแล้วชุดที่หนึ่งก็คือสูตรเก่า เข้ายาวๆเลยที่ ที่ได้เลขหกนะฮะสมาชิกงวดที่ผ่านมาก็ได้เลขหกงวดนี้ก็ได้เลขหกฮะนั่นจะเป็นชุดแรกนะเด่นล่างตัวเดียวอันนี้เด่นล่างตัวเดียวเหมือนกันแต่เป็นชุดที่สอง นะสมาชิกนะก็ ดูให้มันจบนะสมาชิกนะเดี๋ยวผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันสำหรับสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับในช่องแอดทร ชาแนล ผมก็จะมีเด่นล่างตัวเดียวแบบเนี้ยแบบเนี้ย ฮะสองสูตรนะครับ อ่าสูตรเก่า นะครับติดต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าเหมือนกันผมทำให้ดู นะครับ ผมก็จะ มา ทำให้ดูก็มาตามนี้จริงเดี๋ยวผมก็จะมาแจกสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะช่องแอดทร ชาแนลฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดรูปกระดิ่งนะฮะเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ คำเตือนนะฮะทางทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะฮะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันนะฮะหรือสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลนะฮะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ก็ทุกๆข้อมูลมีทุกๆคลิปผมก็จะมีคำเตือนแบบนี้นะฮะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองฮะชอบสูตรไหนก็นำไปพิจารณาเอานะฮะเพราะว่าสูตรผมลงเยอะอยู่แล้วนะฮะผมเปิดช่อง YouTube นะฮะผมลงคลิปทุกวันนะครับสมาชิกชอบสูตรไหนก็นำไปพิจารณาเอานะถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะครับสมาชิกนะ อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสมาชิกนะ อ่ะมาเข้า สูตรกันได้เลยนะครับ สูตรเด่นล่างตัวเดียวชุดที่สองนะครับ งวดแรกสูตรได้เลขเจ็ดนะครับผลออกห้าเจ็ดนะฮะตัวเดียวนะครับสมาชิกนะมาได้ทุกหลัก นะครับเลขตัวเดียวนะสมาชิกมาได้ทุกหลักนะครับ มาได้ทุกหลักอ่ะ ได้เลขเจ็ดนะฮะงวดแรกเนี่ย นะครับ ก็ <coughs> เจ็ดก็มาที่ หลัก หน่วยล่างนะฮะก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ อ่ะงวดที่สองนะฮะสูตรได้เลขเจ็ดนะฮะผลออกศูนย์เจ็ดนะครับอ่ะ สองนี่ก็มาที่เลขเจ็ด นะครับ นะครับก็ เจ็ดก็มาที่หลักหน่วยอีกนะสมาชิกนะเป็นงวดที่สอง นะครับที่ลง ที่ย้อนให้ดูงวดที่สองก็มาทั้งสองงวดเลย นะครับ อ่ะ มาเด่นล่างตัวเดียว งวดที่สามนะฮะ สูตรเด่นล่างตัวเดียวนะฮะสูตรได้เลขสามนะพ้นออกศูนย์สามนะพ้นออกศูนย์สาม ก็ วันนี้ก็เลขสามนะสมาชิกนะก็มาที่ นะฮะหลักหน่วยล่างอีกนะสมาชิกนะอ่ะ ก็สำหรับเลขตัวเดียวนี้ชอบมาหลักไหนก็ให้สมาชิกพิจารณาเอานะครับ มาหลักหน่วยสามงวดแล้วนะสมาชิกนะ อ่ะ สมาชิกดูดีๆนะผมก็เพิ่งมาสังเกตดูนะ มันชอบมาหลักหน่วยจริงๆนะสมาชิกนะสำหรับเลขเด่นล่างตัวเดียวชุดที่สองนี้นะครับ เอามาต่อกันงวดที่สี่นะครับเด่นล่างตัวเดียวนะ ตามสูตรได้เลขศูนย์นะฮะผลออกหนึ่งศูนย์อ่ะ เลขศูนย์ก็มาที่หลักหน่วยล่างอีกนะสมาชิกนะ มาที่หลักหน่วยล่างอีกนะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่ สี่ นะฮะตามสูตร นะครับ ก็สูตรนะสมาชิกนะแจ้งเตือนกันกับสมาชิกไว้อีก นะฮะทุกคลิปนะนะผมจะแจ้งเตือนไว้สูตร นะครับเป็นเพียงการคาดเดานะครับ เป็นการนะครับมันก็เหมือนเป็นการคาดเดาล่วงหน้านะฮะสูตรในแต่ละสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้นะฮะ ก็ ผมก็ไม่รู้ นะฮะสมาชิกนะผมก็เชื่อว่าสมาชิกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขงวดที่จะถึงนี้ นะครับ จะออกตัวไหน นะสมาชิกนะ ก็ได้แต่คาดเดากันไปนะฮะตามสูตรนะฮะสมาชิกนะสูตร สำหรับสูตรนะครับมีวิธีทำให้สมาชิกอย่างชัดเจนเดี๋ยว ผมคำนวณมาถึงงวดที่ผ่านมาแล้วผมก็จะแจกสูตรงวดนี้นะครับทำเหมือนทุกๆครั้งทุกๆสูตรนะครับ ก็คาดเดากันไปนะสมาชิกนะถ้าสูตรมันมานะครับผมก็ดีใจกับสมาชิกที่นำไปพิจารณา ถ้าสูตรมันหลุดผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะ <coughs> ก็หมายความว่าวัดดวงนะฮะสมาชิกนะ ถ้าใครชอบสูตรไหนก็พิจารณาเอาเองอ่ะงวดที่ห้านะสูตรเด่นล่างตัวเดียวได้เลขแปดนะครับผลออกห้าแปดอ่ะมาที่หลักหน่วยอีกนะฮะสมาชิกนะ มาที่หลักหน่วย ห้างวดแล้วนะสมาชิกหลักหน่วยล้วนๆเลย ครับ หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ห้าครับ เอามาต่อกันงวดที่หกนะฮะเด่นล่าง ตัวเดียวนะฮะมาได้ทุกหลักนะสมาชิกนะมาได้ทุกหลักงวดที่หกสูตรได้เลขศูนย์นะฮะผลออกศูนย์เก้าอ่ะงวดนี้ฮะหลังจากที่ นะครับย้อนให้ดูห้าห้างวด มาที่หลักหน่วยล่างหมดนะฮะงวดที่หกนี้นะฮะมาที่หลักสิบแล้วฮะสมาชิกนะ มาที่หลักสิบ ล่างนะมาก็มาได้ทุกหลักนะสมาชิกนะอยู่ที่ตัวของสมาชิกนะครับ จะนำไปวางไว้หลักไหนนะครับ <coughs> ถ้าสูตรมันมานะฮะพูดถึงถ้าสูตรมันมา ครับอ่ะ ก็ถูกเป็นงวดที่หกนะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับงวดที่เจ็ดก็คืองวดที่ผ่านมาครับ สูตรเด่นล่างตัวเดียวได้เลขศูนย์นะฮะผลออกศูนย์หกอ่ะงวดนี้นะฮะ มาที่หลักสิบอีกนะสมาชิกนะมาที่หลักสิบอีก นะครับ อ่ะยังไงนะสมาชิกก็ก็ฝากพิจารณาด้วย นะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะแจกสูตรนะฮะ แจกสูตร แล้วสูตรมันจะมา เมื่อที่จะถึงนี้จะมา ตามสูตรหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกนะครับพิจารณาดีๆนะครับสมาชิกนะ <coughs> อ่ะ ไปดูสูตรกัน งวดนี้ นะครับอ่ะงวดที่ผ่านมาได้หลัก มาที่หลักสิบล่างตามสูตรก็ถูกเป็นงวดที่เจ็ดนะย้อนให้ดูเจ็ดงวดรวดนะงวดนี้จะเป็นงวดที่แปด นะฮะ จะมาหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาอ่าวิธีทำนะฮะสมาชิกนะก็ตามนี้เลย ครับใครที่ชื่นชอบวิธีคิด นะชื่นชอบวิธีทำนะครับ ก็ตามนี้นะสมาชิกมีวิธีทำให้นะฮะส่วนจะมาไม่มาก็สุดแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะสมาชิกนะอ่ะ วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งนะฮะมาบวกหลักสิบบนอีกสองครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัว หน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสี่ครั้ง ได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่นะครับ เอามาบวกกันดูหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองสองบวกหนึ่งลงท้ายเลขสามสามบวกเจ็ดลงท้ายด้วยเลขศูนย์ศูนย์บวกห้าก็ลงท้ายด้วยเลขห้านะห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าบวกศูนย์อีกก็ได้ห้าบวกศูนย์อีกก็ได้ห้าห้าบวกศูนย์อีกก็ได้ห้านะ ห้า มาบวกเลขเจ็ดคงที่ นะครับ นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขสองนะ งวดนี้ เด่นล่างตัวเดียวชุดที่สองนะได้เลขสองนะสมาชิกนะได้เลขสองอาสมาชิก นะครับวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะงวดนี้ได้เลขสองสมาชิกจะชอบสูตรไหนฮะ ถ้าชุดที่หนึ่งเด่นล่างตัวเดียวก็ได้เลขหกฮะ นะครับไปย้อนดูได้นะฮะเด่นล่างตัวเดียวชุดที่หนึ่งนะอันนี้ชุดที่สองนี้ได้เลขสองนะครับสมาชิกนะอ่ะก็พิจารณาไปตามสูตรนะครับถูกผิดยังไงก็ กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ แคปสูตรไปเรียบร้อยนะสมาชิกนะอ่ะ นะครับ ได้เลขสองนะครับสมาชิกนะได้เลขสองงวดนี้นะครับ ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับ ลงให้งวดประจำวันที่หนึ่งทับหกทับหกห้านะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิก นะครับ ก็ทำสูตรก็อยากให้สมาชิกนะครับมาตามสูตรนะครับ นะครับถ้ามันไม่มาผมก็ ก็เสียใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมก็ทำสูตรแล้วก็อยากให้สมาชิก นะครับ มีสูตรดีๆมีข้อมูลดีๆนะครับถ้าในเมื่อสูตรมันหลุดผมก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับไออีกสักวันสองวันเดี๋ยวผมจะมาสรุปทั้งบนทั้งล่างในบินเดียวเลยนะฮะงวดนี้นะ นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ ในบินเดียวกันพร้อมตัวเจาะเด่นบนเด่นล่างนะครับอีกสักวันนะฮะสองวันนี่นะสมาชิกเดี๋ยวจะมาสรุปทั้งบนทั้งล่างให้นะก็ฝากติดตามช่องของผมด้วย นะครับช่องแอดทร ชาแนลนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะสมาชิกนะ นะครับก็ <coughs> อ่ะใครชอบเลขสองเด่นล่างก็ตามนี้นะฮะวันนี้จะมาหลักไหนถ้าสูตรมาก็สมาชิกก็ไป ไปวิเคราะห์เอาเองนะฮะพรุ่งนี้ เจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ